จัดการดักก่อนเลยครับ เสร็จวู้ เราวันนาเราวันไอ Angler ครับผมยานแม่ลงไป ล็อกไหมครับ ลองดู เราจะไฟได้ปะนี่ไงไม่ยอมหันข้างโอ้โหเลือดเต็ม มันไม่หันหน้าแต่ว่าเพื่อนเรายิงซะรอบเลย เสร็จกลางอากาศครับ สวัสดีครับเพื่อน คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น Pathfinder Growler กันวู้ฮู้ ลำโพงกลางครับผมที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆในอัปเดต สิบจุดหก นี้เลย ซึ่ง Growler ของผมอยู่ที่เลเวล สิบสอง Mark สอง นะครับผม damage อยู่ที่ แปดพัน โอ้โห ยิงที่ระยะ ห้าร้อย เมตร reload เจ็ด วินาทีครับผม เป็น auto reload นะ ยิงหมดเลย จนเต็มเลยเนี่ย เจ็ด วินาทีครับ ซึ่งมีดอกกลางกับดอกแหลมมาด้วย <laughs> ดอกแหลมมันจะไปยิงใครเข้าหรือเปล่านะมันต้องเป็นลำโพงที่มันมีแบบเบสหนักๆใช่ไหมเกี่ยวกันไหมเนี่ยโธ่นอกเรื่องนอกเรื่อง แล้วความเชี่ยวชาญครับผมก็จะเป็น support นะ ก็จะเพิ่มความเร็วให้เจ้า Pathfinder ครับ และมี Cloaking Unit ทำให้หายตัวได้ ถ้าเกิดเสียเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สาม วินาทีครับผม ไปครับเพื่อนๆ ไปดูดีกว่าว่าเจ้า Pathfinder ที่ใช้ Growler เนี่ย มันจะเล่นโหดเล่นมันสักขนาดไหนครับผม ไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โดนป่ะ โดนป่ะ หายตัว ไอ้บ้า เสร็จพี่อ่ะไม่เสร็จด้วย เฮ้ย โลกิว่า เดี๋ยวก่อนนะ โอ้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 ตัวอะไรวะ โอเค เฮ้ย เฟนเลีย โอ เอ็ม จี ล็อกไหมครับ เน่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  โคตรโคตรแรง ล็อกไหมครับ จึงต้องบังคับให้ใช้ skill อ่ะ นั่นไง โอ้ยมันแรงผิดกันไอ้น้อง เสร็จวู้เฮ้ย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  Angler เหรอ ใช่ไหม โห หายตัวอีก อ่าต้องโดนแล้วต้องโดนแล้ว เสร็จครับ เฮ้ยโลกีเหรอวะ โอเคเพื่อนเราจัดการไปแล้วเนอะ ไอ้นี่ไอ้นี่นะไอ้นี่นะ ล็อกไว้เลยครับ ตัวอะไรหูยิงลอดรู perfect shot เรียบร้อย ยานแม่ลงไปครับสกายรอสเหรอ ว้าวเดกอนครับ โว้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 ล็อกไว้ เสร็จปะเสร็จปะล่วงล่วง เฮ้ย คอนดอร์ โอ้โอโอ้โอแอบก่อน โอ้โห สองหนึ่งล็อกไว้ครับ ลองดู เราจะไฟได้ปะนี่ไงไม่ยอมหันข้าง ไม่ยอมหันข้างเว้ยอุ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 ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเพื่อน โอเคเพื่อน โอ้จี้จี้จี้สายจี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลองดูครับ ปื๊ดไปครับโอ้โหเสร็จเลย คือ Pathfinder เหมือนกันครับ ขอแอบก่อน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  ล็อกไว้ ล็อกไว้นี่ไงไม่ให้ออกไม่ให้ออกโอเค เราได้corner shoot ครับหน่อยนึงก็ยังดี เสร็จว่าเรียบร้อยกิวกิวเฮ้ยนู่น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  ว้าว อุ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุกว่ะ ล็อกครับไม่ใช่ลุก เฮ้ย มีกงมีการอะไรเฮ้ยนี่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  เสร็จครับผม นี่ไงปับปับปับเสร็จล่วงกิ้ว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  เรามีล็อกไง จัดป่ะล่ะจัดป่ะล่ะ เอ้าระเบิดตัวทำไมวะ แทนที่จะแบบเออเอาเสาก่อนอีบ้า ยานแม่ลงไปครับผม โอเค ขยี้สามเรียบร้อย วู้ เดี๋ยวนะ เราจะไปยิงใครดีเอ่ย ล็อกไหมครับ ให้มันขยี้ขยี้ขยี้ไปอ้าว โดนล็อกไงครับทำอะไรดิ้นกระเดวกระเดวทำไม ล็อกไว้ทีนึง เดดมาร์คเข้าไปครับ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวเราชาร์จของเราไปให้เต็มเต็มก่อนนะสอง หนึ่ง ล็อกไว้ครับหายตัวอีกปะโถโอ้ย นี่ไงนี่ไงตัวอะไรเนี่ย โอ้โหโอเคเสร็จเลยครับ ล็อกไว้จึง ไม่น่าแล้วล่ะเฮ้ยทำไมมันดูตัวหมดเร็วจัง ศัตรูเข้ามาไม่ครบเหรอ โห ว้าวล็อกไว้ ใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอ้โห หลบ <laughs> ว้าว เดดมาร์กไปครับ ว้าวว้าวโอ้ยหลบก่อนอ่ะอ่ะอยู่อย่าง <laughs> เฮ้ย no โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยไม่ตายว่ะโอ้มาสองเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาถึงตรงกลางเลย อะไรวะเนี่ย ว้าว ถึงละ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 ล็อกไหมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ติดล้านเลยว่ะเดี๋ยวหัวร้อนเดี๋ยวหัวร้อนเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมันหัวร้อนใส่เรา โอเค อันนี้ครับล็อกจึ๊ก ล็อกล็อกล็อกเสร็จดิเฮ้ยมันไม่ล็อกว่ะ โอเค จะมี raptor กระโดดมาหรือเปล่าไม่ทันและ raptor น้อย โอเคครับผมล็อกไว้ครับ เอาให้ตายนะจะได้ stack เพิ่มว้าว เฮ้ยมันคึกจังวะทำไมสกายเรามันคึกจังวะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไปนู่นแล้ว เสร็จ โอเค โอ้ คอนดอร์ดักด้วยดักด้วยโอ้โห no sir no sir จัดไปดิจัดไปดิ นี่ไงนี่ไงอยู่ไหนวะดักอะดักอะอยู่นี่เหรอ ดักอยู่นี่เหรอล็อกไว้ครับ โอ้คอนโด ไอ้ดักหายตัว ดักหายตัวว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย สาม สอง แน่แน่เอายังเอายังเอายังล็อกไว้ครับ ดักดักมันหลบมาดักดักหลบ โอ้ย ล็อกไว้ล็อกไว้ โอเค โอ้โหแสบไอตัวแสบเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเองจะโดนเฮ้ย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 แมงป่องครับ ปืนพี่แรงนะ แน่เลยนิดเดียวเลยนิดเดียว อ้าวอย่านิ่งสิลูกอย่านิ่งสิลูกตกใจหมด โอ้เฮ้ยศัตรูคึกจังวะ ว้าว โอเคติดล้านครับ ล็อกไว้จึง ดักอีกดักอีก โอ้ย เกือบตายเกือบตาย สาม สอง หนึ่งเร็ว เร็ว โอเคเฮ้ยดักหลบดักหลบเว้ย ดักรอ skill เว้ย นั่นไงไอ้นี่อีกนะนี่อีกนะ ล็อกไว้ครับจึง เฮ้ยแน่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  เอาซะหน่อยก่อนซะหน่อยก่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันมาแล้วเฮ้ย Scorpion มาอีกอะ Scorpion มาอีกอะ เอาไปเอาไปกิน ล็อกไว้ครับตัวอะไรไม่รู้โอ้โหล็อกมั่วเลยเนี่ย โอเค หมายมันโหดแท้ เสร็จป่ะมันหลบได้อีก อะไรวะเนี่ย คึกนะเนี่ยเราเนี่ย ลุยว่ะต้องลุยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยดัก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  นี่ครับ โอเคหนึ่งศูนย์ล็อกไหมครับ จัดการดักก่อนเลยครับ เสร็จวู้ เราวันนาเราวันไอแองเกอร์ครับผมยานแม่ลงไปป้าบ เฮ้ยหายตัวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันหายตัวโอเค มายังมายังล็อกครับ เสร็จได้เสร็จวู้ฮู เลือดเหลือแค่นี้เองอ่ะ โอเคนะเราจะต้องค่อยๆไปก่อนเฮ้ยเมาเลอร์ครับล็อกไว้ ว้าว <laughs> โอเคอุ้ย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 เสร็จ อุ้ยเฮ้ยน่ากลัวเมาเลอร์มาแล้วเมาเลอร์มาแล้วเราหลบครับ เราหลบโลดเลยโลดหลบไม่ทันละละ โอ้ ฝั่งนี้ไม่มีเพื่อนเลยว่ะสวยแล้ว บุกไม่ได้เพราะเขามากันเยอะมากอะล็อกครับ เฮ้ยเฮ้ยเข้าดีเข้าดีว้ายสโลกาอากาศติด last stand ก่อนดิ ติดป่ะไม่ติดมันฮิวสู้ทันว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วน้ำแข็งด้วยโอ้โหโคตรแสบเลย เฮ้ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้โอ้ยอะไรวะ ว้าวล็อกไว้ครับ โอ้หายตัวอีกบ้าบอ หายตัวนานด้วย มาแล้วมาแล้วแน่มาแน่ๆครับ ล็อกไว้ก่อนเลยไม่ให้มันโดด เสร็จดิเสร็จดิ เสร็จโว้ มา โอ้โอ้เฮ้ยล็อกไว้ก่อนเฮ้ยโดนล็อก ใครล็อกใครล็อกมีใครโยนมาไหม เรียบร้อยครับผมโอเคเก็บ stack ไปเรื่อยๆครับ นี่ไงนี่ไง เซตโอ้ยเกือบไม่รอดเฮ้ยนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วคอนดอร์ครับอือหือเฮ้ยมันขึ้นสูงจังวะ ล็อกไว้ก่อนไม่ให้มันบินเพ่นพ่านไปทั่ว ไปลองดูดิ โดนดิโดนดิ อือหือ โอเค มา เขามีภูมิคุ้มกันอยู่นะระวังให้ดี แต่ว่าเราใส่ stack เข้าไปครับ เซตวู้ นี่ไงนี่ไง ยานแม่ลงไปป้าแป๊บหมด <laughs> ล็อกไว้ด้วยให้ยานแม่เราขยี้ได้เต็มๆเฮ้ยมัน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 มาป่ะ มังกรมังกรเสร็จเลยกิ้วกิ้ว <laughs> หัวร้อนแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายหัวร้อนแหละ เฮ้ย โยนเหรอโยนเหรอ เฮ้ยมันโดนว่ะ อือหือ โอเคครับผมเราเราเพนก่อนเฮ้ยนี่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  ล็อกไว้ครับ เฮ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกโอเคครับผม ไอ้นี่นะเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะแหมมันคึกคืนไว้มันคึกคืนไว้เฮ้ย ล็อกครับจึง เสร็จ <laughs> รู้เรารู้ช่อง หูฝั่งนี้เต็มเลยนั่นไงยานแม่มาครับ เฉินโลเฉินโลด้วยแหละล็อกไว้ครับ เสียใจด้วยไอ้น้องตามพี่ไม่ทันนะดิ โอ้ยโอ้ยโอ้โห <laughs> ยานแม่ลงไปล็อกไว้ครับ เฮ้ยมันแหมมันหนีทันโดนล็อกเลย ตัวไหนวะเนี่ย เอาบินอีกรอบนึงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอิโมกิอ่ะบินเลยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วล็อกไว้ก่อนครับ โอเค หืมอิโมกินะ เซต วู้ แอบก่อนครับผม เฮ้ยตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น เดี๋ยวเฮ้ยอิโมกิเหรอ แหมมันน่าโดนนักนะแต่เราไม่มีไงเราไม่มีอะไรที่มันโยนข้ามไปได้ไงเอ้ยเมาเลอร์เดี๋ยวก่อน <laughs> ล็อกไว้ครับ เซต อิโมกิมาแล้ว เราต้องเพ่นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอนดอร์ว่ะอ่าหัวร้อนดิหัวร้อนดิเรายิงเข้าไปครับเซต <laughs> ยานแม่ล็อกไม่ใช่ยานแม่ skill ล็อกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราโดนไล่โดนไล่มาแล้วครับ อินทราอินทรา โอ้ อิมุกิครับ เฮ้ยมาถึงนี่แล้วสวยเลยสวยเลยเฮ้ยลำโพงด้วย ยานแม่อีกโอ้โห raptor กระโดดกันด้องแดงด้องแดง โอเค ล็อกครับ เฮ้ยมันหายตัว แหม ไป raptor ครับ นั่นไงโดนอีก ว้าว โดนแพะดีดกลับไงเป็นไงล่ะงึบดิเฮ้ย เซตวู้เฮ้ยดักดักดัก ไปดักรอด หูโล่ไม่หมดอีกอะ เฮ้ยไอ้นู่นวะเดี๋ยวกันนะเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห ล็อกครับ นี่เซตเซตเซต เฮ้ยล่วงวะล่วงโอเคแล้วเรามาทำอะไรกลางสนามวะ โอ้โหชีวิต ไอ้นี่นี่นี่ครับล็อกไว้จึง โดนดิโดนดิเฮ้ยเพื่อนเพื่อนลุยเลย มันโดนล็อกแล้ว มาแล้วครับมาช่วยแล้วครับเฮ้ยเชลโดดเหรอ <laughs> โดนแพ้ดีด เอาไปอีกครับ โดนแพ้สอยโดนแพ้ดันครับผม ตัวอะไรไม่รู้แหละเอาก่อนละเอาก่อนละ เฮ้ยแมงมุมเหรอ ต้องต้องโดนป่ะมันเด้งมันเด้งเว้ยมันเด้งเว้ย เรียบร้อย วู้ ล็อกไว้ครับจึ๊ก เสร็จเลย เฮ้ยเฮ้ยแหมหูยเข้าเสากลางเลยเหรอ โน่นแหมไม่ต้องมามองไม่ต้องมามอง มองมาแบบสิ้นหวังมาก <laughs> มองหาเพื่อนล็อกครับ ดูดิ คือ raptor เว้ยเราสามารถสวนได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยตกใจหมดเพื่อนเรานี่เอง ล็อกไหมครับ เรียบร้อย stack เราเต็มแล้วว่ะ เสร็จดิเฮ้ยยังอีกเหรอ โอ้ย ล่วงครับ โอ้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 เฮ้ยดักป่ะแน่ๆตัวเนี้ย เร็ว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 ไม่เอาดิเฮ้ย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 ตัวอะไรวะ ดัก ล็อกครับ เสร็จวู้ ยันแม่ลงไปป้าบเฮ้ยเมาเลอร์ครับผม โอ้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 ไม่ต้องชูมือไปแล้ว เพ่นแล้วจ้ามอนเพ่นแล้วจ้าอุ้ยติดโอ้ย มอนไปแล้วมอนไปแล้วมาคุยกันสองคนไป เราอยู่ของเราเงียบๆคนเดียวก็ได้ ล็อกครับ พี่เลเวแนนว่ะ จัดไปอุ้ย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 เสร็จ เฮ้ย what the kid ล็อกไว้ก่อนอย่าเข้ามาใกล้ดิ อย่าเข้ามาใกล้ดิ โอ้ย โอ้ย โอเคเพื่อนไปเคลียร์ดิเคลียร์ดิ เฮ้ยเพื่อนเราโดนสวนตัวอะไรวะ เสร็จป่ะโอเคเพื่อนเราไม่โดนตกใจนึกว่าเพื่อนอยู่ดีเพื่อนหายไป เฮ้ยมาอีกแล้วครับ สามสองหนึ่งคอนดอร์เพื่อนโอ้โห สวยเลย เพื่อนเราโดนเลยว่ะเฮ้ยแต่มันไม่หันหน้า เราเราต้องหลบก่อนนะโอ้โหเลือดเต็ม มันไม่หันหน้าแต่ว่าเพื่อนเรายิงซะรอบเลย เสร็จกลางอากาศครับสุดเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไททันหายตัว ดิวเลอร์ครับ ตัวนี้เมาเลอร์หรือเปล่าวะ เมาเลอร์หรือเปล่าวะ ล็อกไว้ครับ นี่ไง นี่ไงไอ้ raptor โดดโดนดิ โดนดิ เสร็จครับ raptor ครับ ล็อกไว้ เซต assist ครับโอ้โห ข้างไข่ วู้มาเหลืออีกสองคนสามคน เฮ้ยเกิดตรงนู้นว่ะ เกิดตรงนู้นเอ้าโอ้โหจะเอ๋เลยอะแอบก่อน โอ้โอเซต assist จ้า นี่ไงนี่ไงเพื่อนเราเก็บ stack ของเราไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจึง คอนเนอร์ชูดไปครับ อุ้ยโดนด้วยว่ะ เองก็โดนเองก็โดนเอาสองปืนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะมาแล้วป่ะมาแล้วป่ะนี่ไงชูมือด้วยครับ โอ้แรงจังวะ เสร็จเลย โอเค เราเอาไททันครับผมล็อกไว้ครับดูดความถึกทนออกมา แล้วไงแล้วไง <laughs> ไม่อืดหรอกเราดูดไปแล้ว เราขโมยพลังมา เฮ้ยไหนอะอยู่ไหนอะจบวู้เฮ้ย Pathfinder ก็แบบมันก็ลำโพงแรงเลยแต่เพื่อนเราโหดด้วยแหละโอเคครับผมมาดูสกอร์สักหน่อยดีว่าเราช่วยทีมไปได้เท่าไหร่บ้าง นะก็ถือว่าเป็นด่านแคบๆที่ลำโพงทำงานได้ดีนะและ Mauler ก็ทำงานได้ดีเช่นเดียวกันเฮ้ยอย่างที่สองเลยเจ็ดล้านเก้าครับว้าที่หนึ่งสิบล้านก็ต้องยอมเขา Mauler อะ กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยโหดจริงว่ะ คือ Raptor กระโดดมาเว้ยลำโพงอะสวนกลางอากาศเลือดลงวบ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 เลยอ่ะไม่ต้องลำโพงกลางก็ได้ถ้าเกิด Raptor กระโดดมาหรือใช้ skill อยู่อ่ะเราใช้ลำโพงใหญ่หรือลำโพงเล็กที่เรามีอ่ะยิงสวนกลับไปได้เลยนะเพราะว่ามันหิวเลือดไม่ได้ด้วยนะโอ้โหแต่ว่าเราก็ต้องมีเลือดนิดนึง เพราะว่ามันก็ reflect สะท้อนกลับมาเช่นเดียวกันครับผมแต่ว่ามันเข้าเนื้อ Raptor เยอะมากๆเอาจริงๆล่วงกลางอากาศได้ง่ายๆเลยครับผม โอ้โหคือขนาดลำโพงใหญ่กับเล็กนี่ก็แรงมากๆแล้วแล้วเจอ Pathfinder ลำโพงกลางซึ่งมันสามารถเก็บ skill Hunter ได้ซ้อนการยิงแรงขึ้นรวมกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่แรงได้ยังไงใช่ไหมล่ะว้าวแต่ก็อ่ะอาจจะติดถ้าเกิดเรายิงจนหมด mag แล้วเนี่ยอาจจะ reload นิดนึงอาจจะช้านิดนึงครับผมก็ต้องรอเก็บไอ้ reload ไอ้ลำโพงเนี่ยให้มันมีสักครึ่งนึงอ่ะแล้วถึงจะยิงอันนี้โอเคแต่ถ้าเกิดเรายิงต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยอันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะและระวังระวังเฉินโลหรือว่า Scorpion ที่จะว้ามาหลอยเราได้ <laughs> นะประมาณนี้มันก็เล่นสไตล์เดียวกันกับลำโพงใหญ่ลำโพงเล็กแหละเออแต่แค่มันเป็นขนาดกลางที่ใช้กับหุ่นได้มากกว่าหุ่นที่นิยมใช้กันมากกว่าเนาะแล้วครับเพื่อนๆล่ะครับผมตอนนี้ได้ลำโพงกลาง Growler มาใช้บ้างหรือยังและถ้าเกิดเพื่อนใช้ Pathfinder เนี่ยเพื่อนใช้อาวุธอะไรอยู่ก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและ Pathfinder ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล